สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวโดรนการเกษตรนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว ที ยี่สิบ Pro นะครับหรือ ที ยี่สิบ พี นั่นเองนะครับว่าแตกต่างจากรุ่นที่ผมเคยรีวิวอย่างไรนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว ที ยี่สิบ ก็จะสามารถบรรจุสารนะครับได้นะครับยี่สิบลิตรตัวนี้เป็นโดรนที่เตรียมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับเป็นลูกค้าจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับลูกค้าก็จัดไปเซตใหญ่เลยนะครับก็คือพร้อมบินพร้อมใช้งานกันเลยนะครับผมนะก็จะมีเซตแบตเตอรี่นะครับสามลูกนะครับตัวนี้ก็จะแยกนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากได้แบตเตอรี่กี่ลูกนะครับสามารถเลือกได้เลยนะฮะตัวนี้จะแยกนะครับแล้วก็ชุดถังหว่านนะครับตัวนี้ลูกค้านะครับซื้อชุดถังหว่านมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะอธิบายนะครับว่า เอ๊ะชุดถังหว่านนะครับถ้าเราซื้อมาเราจะประกอบยังไงมันมีความยุ่งยากหรือเปล่านะครับลูกค้าซื้อไปจะใช้งานได้ไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูรีวิวกันนะครับว่าตัวโดรน ที ยี่สิบ นะครับให้อะไรมาบ้างนะครับสเปคเขามีอะไรบ้างนะครับผมมาชมกันครับเดี๋ยวมาดูกันที่ใบพัดนะครับหรือแขนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเหมือนกับตัว ที สิบ นะครับก็คือแขนก็จะมีกันอยู่สี่แขนนะครับใบพัดนะครับจะมีกันอยู่สี่ใบพัดนะครับ แขนสามารถล็อกได้เหมือนตัว ที สิบ เลยนะฮะไม่แตกต่างกันนะครับจะแตกต่างกันอยู่ที่ความจุนะครับแล้วก็หัวฉีดนะครับใบพัดนะครับ จะขยายใหญ่ขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีสี่ใบพัดเหมือนกับตัว ที สิบ นะครับเดี๋ยวมาดูทางด้านหัวฉีดนะครับที่แตกต่างกันนะครับผมเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับว่าหัวฉีดแตกต่างกันอย่างไรนะครับหัวฉีดนะครับของ ที ยี่สิบ Pro นะครับหัวเจ็ตนะครับสามารถปรับระดับได้ถึงห้าระดับนะครับละอองขนาดละเอียดละอองแบบกลางหรือละอองแบบเม็ดใหญ่นะครับสามารถปรับได้นะครับที่รีโมทนะครับลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนหัวนะครับเหมือนตัว ที สิบ นะครับผมนะตัวนี้สามารถปรับได้ที่รีโมทได้เลยนะครับลูกค้าอยากได้ละอองแบบไหนนะครับปรับได้ถึงห้าระดับนะครับตัวหัวฉีดนะครับระยะการกระจายของสารนะครับตัวนี้นะครับจะกระจายได้ถึงเจ็ดเมตรนะครับสำหรับการทำงานนะครับตัวนี้นะครับความเร็วสูงสุดในการบินนะครับสามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดได้ถึงสิบเมตรต่อวินาทีนะครับทำงานได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับครับผมมาดูกันในส่วนของตัวกล้องนะครับของตัว ที ยี่สิบ Pro นะครับตัวนี้นะครับสามารถแพนได้นะครับความละเอียดสูงนะครับถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับกล้องแบบ Full เอช ดี นะครับสำหรับลูกค้าที่นำไปใช้งานนะครับ ผมบอกเลยเลยว่าค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับเพราะว่าตัวกล้องหรือเรดาร์นะครับให้มาถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับสามารถดักจับตะข่ายได้นะครับสำหรับตัว ที ยี่สิบ Pro นะครับด้านหน้านะครับก็จะมีไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยนะครับสำหรับการทำงานในช่วงเวลากลางคืนนะครับผมต่อไปนะครับมาในส่วนของชุดถังหว่านนะครับชุดถังหว่านตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับตัวนี้จะแบ่งขายนะครับแบ่งแยกนะครับจะไม่ได้มาเป็นชุดหรือเป็นเซตนะครับลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้นะครับตัวถังหว่านนะครับตัวนี้นะครับสามารถบรรจุปุ๋ยได้ถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัมเลยนะครับผมนะสามารถหว่านอะไรได้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทุกขนาดเม็ดเลยนะครับสามารถหว่านได้นะครับหรือเป็นเมล็ดข้าวนะครับเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับที่ลูกค้าต้องการที่จะหว่านนะครับตัวนี้สามารถตั้งค่าแล้วก็หว่านได้เลยนะฮะสามารถถอดชุดถังน้ำยานะครับหรือถังเดิมของเขานะครับแล้วก็สามารถใส่ชุดถังหว่านแล้วก็เชื่อมต่อเองได้เลยนะครับค่อนข้างที่จะง่ายและก็สะดวกนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ซื้อโดรนการเกษตรไปแล้วนะครับเราจะได้อะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับก็จะมีตัวรีโมทมาให้นะครับสำหรับเจ้าตัวรีโมทของโดรนตัว ที ยี่สิบ Pro นะครับก็จะเป็นรีโมทแบบใหม่นะครับให้หน้าจอทัชสกรีนนะครับ มาใหญ่พอสมควรนะครับหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะดูทันสมัยใช้งานง่ายนะครับผมปุ่มก็จะมีหลากหลายนะครับให้เลือกฟังก์ชันแล้วก็สามารถเซตค่าได้หลากหลายเลยนะครับผมสำหรับตัวรีโมทของตัวโดรน ที ยี่สิบ Pro นะครับครับก็จะมีสายคล้องคอนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ ดี เจ ไอ นะครับสายคล้องคอตัวนี้จะ สามารถ safety ตัวรีโมทเราได้นะครับจะเป็นสายสะพายนะครับเหมือนเป้นะครับตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น กล่องใส่รีโมทนะครับตัวนี้น้ำหนักเบานะครับสามารถกันน้ำได้ลอยน้ำไม่จมน้ำนะครับกล่องค่อนข้างที่จะ ดีไซน์มาไฮเทคนะครับ สวยงามนะครับแข็งแรงนะครับครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวโดรนตัว ที ยี่สิบ Pro ของเรานะครับสำหรับ อี พี ต่อไปนะครับก็จะเป็นการบริการหลังการขายนะครับก็จะมาบอกเกี่ยวกับการบริการหลังการขายว่าลูกค้าซื้อโดรนการเกษตรไปแล้วนะครับลูกค้าจะได้การบริการหลังการขายจากคูโบต้าอุดรธานีจะได้อะไรบ้างนะครับจะมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับมาคอยให้คำอธิบายและคำปรึกษานะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ